الحمد لله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يقول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا نعوذ بالله من الشيطان الرجيم واسمع غير مسمع لا إله إلا الله في سورة النساء ومن الذين هادوا ส่วนหนึ่งของพวกยิว يحرفون الكلم عن مواضعه ก็ไปดัดแปลงข้อเท็จจริงที่มีในอัตเตารอตอัลลอฮ์ดัดแปลงถึงแค่ไหนครับถ้าเราเปิดเตารอตในสมัยนี้เราได้เห็นชัดว่าบรรดานบีไม่เหลือเขาโจมตีบรรดานบีตั้งแต่นบีนูฮ์นบีอิบราฮิมนบีฮูดนบีลูตเขากล่าวหาว่าพวกนี้อย่างนู้นอย่างนี้สารพัดในอัตเตารอตเดี๋ยวนี้มีนะอายะนั้นอายะนั้นในเตารอตอายะบางอายะบอกว่าลูตเขาซินากับลูกสาวเขาสองคนมีในเตารอตแบบนี้ด้วยมันเป็นได้อย่างไรเนี่ยบีอ่านในเตารอตอายะลืมนะอายะเท่าไหร่แต่ว่ามีนะนี่คือการที่เขาดัดแปลงแล้วก็มาพูดจากับบรรดานบีอิบราฮิมถูกโจมตีพวกเขาพวกเขาโจมตีหมดเลยนบียะกูบมาแย่งเป็นรอซูลกับพี่เขาชื่ออายิชอะไรพวกในเตารอตทั้งนั้นมีในบันทึกในเตารอตนบีนูฮ์เคยเขาเรียกอยู่ลับๆกับใครคนหนึ่งก็ไม่รู้เขาพูดแบบในเตารอตอะไรแบบนั้นน่ะมันมาจากอัลลอฮ์ได้อย่างไรในเมื่อนบีถูกโจมตีแบบนี้นบีดาอูดเขาซินากับอะไรนะหัวหน้าหรือเอ่อ หัวหน้า รบของเขา กับภรรยาหัวหน้ารบของเขา แล้วก็นบี สุไลมานคือลูกซีนาของนี้แหละ นี่คือในเตารัตของเขามันมีอะไรในนั้น คิดดูอบีตกใจมากอ่านตรงนี้ ว่ามินัลลซีนะฮาดูยุฮัรริฟูนัลกะลิมะอัมมะวาฎิยุฮัรริฟูนแบบแบบ แบบไม่รู้อะไรจะบอกอะไรพูดมันก็ไม่ดี ปากไม่ดีไม่เอานะก็อัลฮัมดุลิลละห์นี่คือสิ่งที่บรรดา นี่เตารัตแล้วพวกซิออนิสต์นี่เตารัตก็เขาทิ้งหมดแล้วเขาไม่ไม่ไม่ถือเตารัตเป็น คัมภีร์ของเขาพวกซิออนิสต์ อันนี้โดย อะไรนะ ยืนยันกับ ญะมาอะห์นาโตรีของยิว ที่วันนั้นฮาคอมอะไรนะ ชื่ออะไรลืมแล้วนะเป็นปากเสียงของญะมาอะห์นาโตรีของยิวนี่ เขาว่าอันนี้บรรดาซิออนิสต์ตั้งแต่ฮิตเลอร์ฮิตเลอร์จนกระทั่ง วันนี้ พวกนี้มันไม่ใช่พวกยิวเขาว่า แล้วทราบไว้ด้วยว่ายิววันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เกี่ยวกับบันิอิสราเอลแม้แต่นิดเดียว ثمانين في المئة من اليهود المعاصر ليسوا من على من من بني إسرائيل لا نسبا ولا عقيدة ولا شيء. ثمانين في المئة من يهودي هذا العصر จำนวนว่ายะฮูดีเดี๋ยวนี้ก็ประมาณยี่สิบล้านคนประมาณไม่ถึงละ นะนี่คือสิ่งที่เราต้องรับรู้แล้วก็เขาอ้างว่าอิสราเอลอิสราเอล ทั้งหมดนี้คือ โกหกจากเขาทั้งนั้นเลย เราอย่าไปพูดว่าอิสราเอลที่ปาเลสไตน์เด็ดขาดต้องพูดว่าซิออนิสต์หรือยิวไม่เป็นไรเพราะยิวนี้ สร้างความรำคาญกับนบีมูซาเองหลายรอบนบีมูซาเองก็เสียชีวิตโดยไม่พอใจกับบรรดายิวที่ไม่ อยากจะเข้าอัลอาราดิลมุกัดดัสะกับท่านท่านท่านเสียชีวิตกลางทาง อันนี้ยิวมันก็กลายเป็น อ่ะนะอูซุบิลลาฮิมินดาลิกอินชาอัลลอฮ์นะว่าเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับยิวให้มากเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าพวกนี้มันชั่วร้ายอย่างไร ชั่วร้ายสุดๆในมนุษย์นี่คือชัยฏีนุลอินส์ ทุกยุคทุกสมัย นี่คือชัยอบีกำลังเขียนเรื่องนี้เหมือนกันอบีเขียนแล้วเรื่องชัยฏีนุลอัลจิน ห้าปีมาก่อน อย่างนี้จะเขียนเรื่องชัยฏีนุลอินส์ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวไม่คงไม่กี่วันอาจจะออกหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับชัยฏีนุลอินส์ หลังจากอบีพูดเรื่องชัยฏีนุลจินห้าปีก่อน นะขอ ติดตามอ่านด้วยอ่านหนังสือให้มากพวกเรานะ อย่าไปอยู่แบบ ท่อนไม้ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله الموفق والهادي إلى سواء السبيل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.